Hey diddle diddle, the cat and the fiddle. Humpty
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะลองมาอัดไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม นะคะ ลง ปากกาพูดได้ของ MIS ผ่านทาง Sticker พูดได้ค่ะ อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง ก็คือต้องมีปากกาของ MIS ค่ะ สอง ก็คือเป็น Sticker พูดได้นะคะ ก็คือเป็นของค่าย MIS เหมือนกัน สายต่อ ปากกาและคอมพิวเตอร์ค่ะ วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราเลือก Sticker ที่เราต้องการใช้มาก่อนนะคะ แปะลงไปค่ะ หลังจากแปะลงไปนะคะ ค่ายของ MIS นะคะ Sticker จะไม่เหมือนกับ เอ่อ Talking Pen ที่มาจากจีนก็คือว่าตัว Sticker จะไม่มีตัวเลขให้ ตัวเลขในการบอกไฟล์ว่าเราควรจะต้องเซฟ เอ็ม พี สาม เป็นชื่อไฟล์อะไร วิธีที่เราจะรู้ว่าชื่อไฟล์ของแต่ละ Sticker คืออะไรก็คือเราต้อง activate Sticker ก่อนค่ะ
พร้อมหรือยัง จะเริ่มอัดเสียงแล้วนะ เริ่ม
Humpty Dumpty
Humpty Dumpty.
การ กดอัดก็คือไฟล์มันจะไปขึ้นในตัวปากกาทำให้เรารู้ว่าตัว Sticker ตัวนี้ค่ะ ใช้ไฟล์ชื่ออะไรนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเสียบปากกา ต่อกับคอมพิวเตอร์ค่ะ หลังจากต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะคะ เข้าไปใน ไฟล์ของ Talking Pen ค่ะ เข้าไปใน Memo Sticker ที่เราอัดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นไฟล์ในนี้นะคะ แล้วตัวที่ขึ้นจะเป็นไฟล์ Web Sound ค่ะ เราลองมาเช็คว่าใช่ Sticker ตัวที่เราอัดเมื่อกี้นี้หรือเปล่า ก็กดฟังเสียงดูค่ะ
Humpty Dumpty.
โอเค ทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่า Sticker ตัวที่
Humpty Dumpty.
เราอัดตัวเมื่อกี้เนี้ย ตัวเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ย เป็นไฟล์ รหัส ห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่ ค่ะ จดเอาไว้ก่อนนะคะ ห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่ เสร็จแล้วเราก็ไปหาไฟล์เพลงที่เราต้องการใส่ค่ะ ทีนี้ MIS เขาก็จะมีเพลงมาให้เราอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปหาไกล ก็ไป Copy เพลงจากโฟลเดอร์ เอ็ม พี สาม มานะคะ มา Copy ใส่ค่ะ เปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เป็นรหัสเดียวกัน ไม่ต้องไปแปลงสกุลอะไร ห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่ เรียบร้อย แล้วก็ลบตัวเก่าออกด้วยนะคะ ที่เป็น Sticker ที่อัดเมื่อกี้นี้มา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือไฟล์ เอ็ม พี สาม เนี่ย มันก็จะกลายเป็นตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่ รหัสเมื่อกี้นี้ เรา copy ไฟล์ เอ็ม พี สาม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอัดเสร็จแล้วตอนกด Sticker ลงไปโดยใช้ปากกาเนี่ย เสียงจะออกไหม เมื่อสลับไฟล์ เอ็ม พี สาม กับไฟล์ที่อัดเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลบไฟล์เก่าทิ้งนะคะ เสร็จปุ๊บเรามา test กันค่ะว่าออกมาจะอัดได้ไหมมันก็จะกลายเป็นเพลงที่เราเอา เอ็ม พี สาม ไปแทนนะคะ
Humpty Dumpty sat on a wall.
ก็ลองดูค่ะ อุปกรณ์ก็มีขายเป็นปกติของ MIS อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ Sticker พูดได้กับปากกา แค่สองอย่างนี้ก็สามารถที่จะอัด เอ็ม พี สาม แล้วก็แปะลงเปลี่ยนจาก
To fetch a pail of
เปลี่ยนจากหนังสือธรรมดาหรือว่าใบกิจกรรมงานธรรมดาให้เป็นใบกิจกรรมที่สามารถพูดแล้วก็น้องๆสามารถที่จะฟังเพลงไปด้วยได้ค่ะ